เคยผ่าตรงเนี้ยค่ะ
ผ่า
ผ่าแยกเส้นเลือดกับกับอะไรเส้นประสาทเนี่ยใช่ไหมคะ
อ่าผ่า
สองครั้งค่ะ
ผ่าที่ไหนครับ
ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนค่ะ
อ๋อค่ะ แต่ก็ไม่หาย
ไม่หายค่ะ
ก็เลยมารักษาวิธีคุณหมอเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้หมอหมอทึ่งมาก
ใช่ค่ะมาหายเพราะคุณหมอค่ะ
อืมคุณหมอทึ่งมาก
ก็หายเพราะคุณหมอ
<laughs>
มอบชีวิตใหม่ให้
อ๋อครับตอนนี้หน้าเป็นยังไงบ้างมันหายตั้งแต่ตอนนั้นเหรอ
ไม่ไม่กระตุกแล้วค่ะหายค่ะ
อ๋อ ใช้เวลานานไหมตอนที่คุณหมอทำเครื่องมือให้
อ
หกเดือนนะมั้ง
ืม หืม
หกเดือน
ประมาณนั้นนะคะ
มันค่อยๆหายเหรอพี่
ค่อยๆหาย
อ๋อแล้วคุณหมอให้ไปสองอันคุณอยากจำได้
ใช้ใช้ทั้งสองอัน
ให้สองอัน
ใช้คู่กันเลยค่ะ
อ๋ออันไหนดีหรือว่าใช้ทั้งคู่ทั้งดี
ใช้ทั้งคู่ค่ะ
อ๋อ
ใช้ทั้งคู่
แล้วใส่วันละกี่ชั่วโมง
ใส่ตอนนอนเลยค่ะนอนหลับแล้วก็หลับไปเลย
อ๋อ
ค่ะ
มันค่อยๆหยุดกระตุกไปเรื่อยๆอ๋อคุณหมอดีใจ
ค่อยๆหยุดกระตุก แล้วพอพอพอรู้สึกอีกทีก็มันไม่มีแล้วคุณหมอคะคือมันยังมีอยู่นิดหน่อย
อืม
ในตาเราแต่ว่าคนอื่นจะไม่รู้
อ๋อ
เรารู้แผ่วๆ
ค่ะ อ๋อค่ะก็ดีใจมาก
ค่ะ ดีใจมากเหมือนกันค่ะ
คุณคุณหมอก็ดีใจ
วันนี้เลยมาเลยมาขอบคุณคุณหมอ
<laughs> ค่ะโอเค
คุณหมอมอบชีวิตใหม่ให้
อ๋อค่ะ
ค่ะ